สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับคุณครูเปิ้ล ในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่1จากชั่วโมงที่แล้วที่เราได้ฝึกออกเสียงเอไปกันบ้างแล้ว มีใครจำได้บ้างเอ่ย วันนี้คุณครูจะมาสรุปเพียงแค่10คำง่ายๆนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งคำว่า egg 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 ก็คือไข่นะคะ คำที่สองค่ะ leg เล เอ เก leg leg ก็คือขานะคะนักเรียน คำที่สามค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า red r e d red red ก็คือสีแดงนะคะ ส่วนคำที่สี่ bed b e d bed คือเตียงนอนนั่นเองค่ะ คำที่ห้าค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า web web w e b web web ก็คือใยแมงมุมนะคะ เด็กๆเหนื่อยกันหรือยังเอ่ย ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ มาต่อกันเลยค่ะ คำที่หกคำว่า jet J E T jet ก็คือเครื่องบินเจ็ตนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่7ค่ะ pet P E T pet pet ก็คือสัตว์เลี้ยงนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ช่วงสุดท้ายคือคำที่ออกเสียงเอเนนะคะ ได้แก่คำว่า p e n pen pen ก็คือปากกาค่ะ ต่อไปข้อที่9ค่ะ hen h e n hen hen ก็คือแม่ไก่ค่ะ ส่วนคำที่10คำสุดท้าย ten t e n ten ten ก็คือจำนวน10ค่ะนักเรียน เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านทุกวันนะคะ จะได้อ่านคล่องไวๆ คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ